ความมีวินัย เตรียมความพร้อมทางกายทางวาจาและทางใจ เพื่อที่จะไปสู่ขั้นตอนที่3เราเรียกว่าภาวนาบุญ บุญที่สำเร็จด้วยการภาวนา คำว่าภาวนา อย่าเข้าใจผิดแคบๆแค่ว่า หมายถึงการนั่งตัวตรงๆมือขวาทับมือซ้ายเท้าขวาทับเท้าซ้าย หลับตาบริกรรมนึกคำในใจว่าพุทเข้าโธออกเท่านั้นว่าเป็นอาการในการภาวนา เพราะคำว่าภาวนานั้นโดยความหมายที่ลึกและกว้างไกลกว่านั้น หมายถึงการพัฒนา การพัฒนานั้นเราสามารถทำได้ทุกหนทุกแห่ง ที่เรามีชีวิตอยู่ และเราถือว่าหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเกื้อกูล อุดหนุน ให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติในข้อที่เรียกว่าภาวนาใหม่ คือทำให้เกิดการพัฒนา วันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มารวมตัวกันณที่นี้ ในนามของบุญกฐินสามัคคี เหมือนอย่างทุกปีที่ผ่านมา เราจะพยายามทำบุญ เหตุแห่งความดีงามให้เกิดขึ้นให้ครบถ้วนทั้ง3ประการ อย่างที่หนึ่งก็คือเราจะสร้างเหตุแห่งความดีด้วยการให้ทาน เรียกว่าทานามัย เราจะสร้างเหตุแห่งความมีระบบมีระเบียบมีวินัย เพื่อสร้างเสริมพฤติกรรมอันพึงประสงค์ ของตัวเราเองและสังคม เราเรียกว่าศีลมัย ในขณะเดียวกัน เราก็จะไม่ลืมเรื่องที่สำคัญ อันเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตของเราทั้งระบบ ตลอดจนถึงการพัฒนาสังคม ให้เป็นสังคมไทยที่มีอัตลักษณ์ที่สำคัญ เป็นเอกลักษณ์ที่โด่งดังไปทั่วโลก ให้คนทั้งหลายได้ประจักษ์ชัดว่านี่คือไทยแลนด์ ดังนั้นท่านครูบาสมคิดปัญญาวชิโร จึงไม่ยอมให้พลาดแม้แต่นิดเดียว ที่จะไม่ต้องมีการ แสดงธรรม หรือบรรยายธรรมใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ท่านทั้งหลายได้นำมาในวันนี้ เราจะเห็นว่ามีสองส่วนที่สำคัญอย่างยิ่ง ส่วนหนึ่งที่ท่านประธานคุณแม่อารยาเรืองสอน ได้นำมานั้นคือผ้ากฐิน คำว่ากฐินเนี่ยโยมอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเขียนเหมือนกับกระถิน ที่เราเอามากินกับน้ำพริกหรือไม่ ที่เป็นยอดนั้น อันนั้นเป็นกระถินไม่ใช่กะถิน กอไก่รอเรือสระอะ ถอถุงสระอินอหนูอ่านว่ากระถิน อันนั้นเป็นพืชเป็นผักชนิดหนึ่ง แต่กะถินในที่นี้สะกดว่ากอไก่ถอฐานสระอินอหนูอ่านว่ากะถิน ความหมายแตกต่างกัน ในขณะที่กระถินเป็นพืชชนิดหนึ่ง ที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปและสามารถนำมากินเป็นอาหารของเราได้ แต่คำว่ากะถินเป็นไม้ชนิดหนึ่ง ที่ค่อนข้างมีสภาพแข็งแรงพอสมควร เป็นไม้ที่ในสมัยพุทธกาลหรือในสมัยที่พระพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่นั้น ใช้เป็นกรอบเป็นขอบเพื่อดึงผ้า ที่พระทั้งหลายตาม